ที่บ้านของโยม ว่าสวยดูดีขนาดไหน ก็จะพาทุกท่านไปดูไปชมกันที่บ้านของโยม นี่ก็ช่าง โดยช่างฝีมือดี ช่างฝีมือดีนะ กำลังเป็นรูปหัวใจนะ พญานาคคู่เนาะ แล้วก็กำลังสร้างเกล็ด ทำเกล็ด โดยช่างผู้ชำนาญการ ออกแบบได้อย่างสวยงาม
เคมี เคมี อันนี้ก็คือคร่าวๆ
ทำเป็นคร่าวๆ อันนี้ช่วงเนาะ สร้างมาก็ยังไม่กี่วัน อาทิตย์กว่าๆ แล้วนะ <laughs> งามแรก อันนี้ก็การสร้างพญานาคเนาะ ตามความเชื่อเนาะ คนเราพญานาคก็คู่กับพุทธศาสนา คู่กับพระพุทธเจ้า บำเพ็ญบารมีมาด้วยกัน มาด้วยกับพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เช่นพญานาคมุจลินท์ที่พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญเสวยมุติสุขเนาะ แล้วก็เมื่อฝนตกมาก็จะมีพญานาคมาแผ่พังพานกั้นฝนให้ ไม่ให้เปียกพระพุทธองค์ แล้วก็ตอนที่พระองค์เสด็จไปแคว้นอังคะ ระหว่างมคธและอังคะ แล้วก็ต้องข้ามแม่น้ำคงคา ก็มีพญานาคแผ่พังพาน พาพระพุทธองค์ข้ามฝั่งไป แล้วพระพุทธองค์ก็ลงไปแสดงธรรมแก่พญานาคที่ใต้นาคพิภพ แล้วก็หลังจากที่แสดงจบ พระองค์เสด็จขึ้นมาบนบกที่ฝั่งแม่น้ำนัมมทานที หลังจากที่ได้ฟัง พญานาคได้ฟังธรรมเกิดศรัทธา พระองค์ขึ้นมาบนบกแล้วก็อยากจะมีอะไรเป็นที่ระลึก พระพุทธองค์เลยประทับรอยพระพุทธบาทไว้ที่ฝั่งแม่น้ำนัมมทานที ก็ในตระกูลพญานาคก็มีในวิรูปักขี ตระกูลนาควิรูปักขะ กัณหาโคตมะ พญานาค พญางูทั้งสี่ อันนี้ก็เป็นความเชื่อ เป็นตำนานที่ไปเกี่ยวกับพญานาค ก็หลายที่หลายแห่งก็มีการสร้างเพื่อระลึกนึกถึง เพื่อนึกถึงองค์คุณของพญานาค ก็มีการสร้างกันหลายอย่างหลายแบบหลายประการ นี่ก็ส่วนอันอื่นๆ รายละเอียดอื่นก็อาศัยผู้รู้นะบอกกล่าวว่าเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรเกี่ยวกับพญานาคเนาะ มันก็รู้เท่าที่ได้เรียนมาศึกษามา
โยม
กันแล้ว หลวงพ่อเดินมาตั้งแต่
และรู้อยู่แล้วว่าหลวงพ่อต้องมา เป็นไงคะ ลูกอะไรนะพี่บุญธรรมกับ ช่างใหม่
โยมแล้วทำข้อตรงนี้เดี๋ยว
<laughs>
เขาขึ้น
สาธุสาธุ
อะไร เป็นไปเองดีกว่า โยมทำเป็นไปเอง
มีหมอกับพี่พอด